ตุ๊กกี้สอนศีลธรรมหญิงชู้ชายไม่รู้จักพอ เตือนสติปมโลกใบที่สอง กลายเป็นดราม่าสะเทือนโซเชียล ปมโลกใบที่สอง เมื่อจู่ๆนักแสดงตลกสาวตุ๊กกี้สุดารัตน์โพสต์เรื่องราวบ้านเล็กบ้านน้อยของคนในครอบครัว หลังอัดอั้นใจมานาน จนเกิดเป็นคำถามที่ว่าเป็นคุณจะทำยังไง ถ้าผัวคุณมีบ้านอีกหลังโดยตุ๊กกี้เผยว่าเป็นคุณจะทำยังไง ถ้าผัวคุณมีบ้านอีกหลัง แต่ต่อหน้าทำดีมาก รักลูกรักเมีย ลับหลังแบ่งเงินไปเลี้ยงอีกหลัง ไอ้เลว ไม่เคยคิดเรื่องจะเกิดกับคนในครอบครัวของตัวเอง น้องเอ๋ย เธอก็มีลูกตั้งสองคน เธอก็น่าจะเห็นใจคนมีลูกเช่นกัน หยุดนะ พี่ขี้เกียจคุยกับทนาย โลกนี้ทำไมน่ากลัว มันหายากแล้วหรอ ผู้ชายไม่มีพันธะการเป็นเสาหลักของครอบครัวมันเหนื่อยนะ มันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องของเรา แต่นี่คือเรื่องคนที่เรารักและพร้อมจะปกป้อง หลังจากนั้นไม่นาน ตุ๊กกี้ได้เขียนข้อความเพิ่มเติม โดยระบุว่าทำความเข้าใจสำหรับคนอ่านหนังสือไม่จบ นี่ไม่ใช่เรื่องหนู และไม่ใช่สามีหนู แต่เป็นเรื่องของคนในครอบครัวหนูนะคะ เริ่มไม่มีหรอก โลกสองใบ มีแต่หญิงที่เป็นชู้กับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ ด่าคู่ ไม่แบ่ง พอๆกัน สติความดีความชอบ กรรมเกิดจากการกระทำ ยับยั้งชั่งใจละเว้นของเขาของเรา ใจเขาใจเราคุยละก็แล้ว เตือนละก็แล้ว สาบานละก็แล้ว กราบตีนแม่กูละก็แล้ว เจรจาละก็แล้ว สี่สายคุยละก็แล้ว ก็ยังไม่หยุด ไม่รู้จะทำยังไง มันคงถึงเวลาแล้วล่ะ ปีกว่าละ ที่เดือดร้อนใจมาตลอด พอเหอะ เลิกคุยกันดีๆ ไปคุยกันที่ศาล จบ เตือนละไม่ฟัง มันก็ต้องพังคนละข้าง ฮัลโหล ไม่ใช่สามีหนูนะคะ สามีหนูดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด